สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารับไข่หวานครับ หมาใหม่ของเราครับ พันธุ์แจ็ครัสเซล มาดูกันเลยครับ
เย้ ไข่หวานไข่หวาน ไหน เย้ไข่หวานเด้
One, two,
ไข่หวาน
Dad, get into the house.
Welcome home Welcome home ไข่หวาน เราได้หมาตัวใหม่มานะคะเอาไก่ก็มา ไก่ก็มาแสดงความยินดีด้วยนะคะ ไก่ก็มาแสดงความยินดีด้วยเห็นแล้วนะคะไข่หวานเห็นเพื่อนแล้วค่ะโอเคอยู่ไม่เห่าเลย ตื่นเต้นครั้งแรกเฉยๆลงแล้วเริ่ม friendly มาดมกันแล้วไก่ก็มานะคะมาให้กำลังใจนะคะไก่ก็มาให้กำลังใจ เอ้ยไม่เห่าเลยไม่กัดค่ะไม่กัดไม่กัดเลยดมเฉยๆเอาตื่นเต้นกันเฉยๆ อันนี้ก็ไข่หวานมาเจอแมวโบนนะคะ แจ็คนะคะที่เราได้มาตัวใหม่ คือไข่หวานนะคะอายุ1 ปีค่ะเดี๋ยวจะพาไปที่ฟาร์มครั้งแรกนะคะของเขา จะพาแจ็ค แต่เขาปรับตัวเข้ากับมาถึงเมื่อคืนนี้ก็ปรับตัวเข้ากับทุกตัวได้แล้วนะคะ พาไข่หวานไปนาครั้งแรกนะคะ นั่งกับอเล็กซ์นะคะไปให้จับเชือกจูงให้แน่นๆเลยนะคะเนี่ย เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะตื่นเต้นมากเลยค่ะ JackRussell นะคะมาจากกรุงเทพค่ะมาจากกรุงเทพ สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะวันนี้เรามีหมาตัวใหม่มานะคะ ชื่อว่า ไข่หวานค่ะ เราจะพยายามฝึกนะคะให้หมานะคะไข่หวานนะคะอยู่ร่วมกับครอบครัวของเรานะคะเพราะว่าเขาได้อายุ1 ปีค่ะ แล้วเราก็จะมีไก่นะคะ มีแมว จะวุ่นวายนิดนึงนะคะเพราะว่าไข่หวานเขาเป็น เขาเพิ่งจะมาได้3 วันค่ะ แต่ก็โอเคนะคะเขาก็เข้ากับเพื่อนได้ค่ะ แต่ก็จะมีแบบคู่กันนิดนึงค่ะ
ต้องดูแลไก่ต้อง
อันนี้หมานะคะ โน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 
ไม่ครับ ตัวที่ผมจับอยู่กินข้าว
ก็จะมีไก่กับหมานะคะก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ
เอา บอกช่วยมันเอาก่อน
ฉีกฉีก น้องอเล็กนะคะเอา อาหารนะคะหรือว่าเป็น snack นะคะ ให้น้องหมาทานนะคะ ค่ะ
โชคจะได้
อันนี้จุจูนะคะอยู่กับเรามา1 ปี ไข่หวานเพิ่งอยู่ได้3 วันนะคะ3 วัน มาจากกรุงเทพ เป็น แจ็ครัสเซลนะคะเหมือนกันค่ะแต่ว่าเขาจะเป็น short leg นะคะเป็นขาก้ามค่ะขาก้าม จู long leg นะคะ กัตซี่ long leg 3 long leg หรือ ขายาวนะคะ ขายาว แต่ เจ้าไข่หวานนะคะไข่หวานเขาจะเป็น ขาก้ามค่ะขาก้าม นะคะขาก้าม เขาจะแบบ แข็งแรงมากนะคะ เอามาวันแรกนะคะเขาก็จะแบบไม่เชื่อฟังเราเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เชื่อฟังเรานะคะ เข้าวันที่3ที่4ค่ะ
เอ้ย
การฝึก3 no no sit down 3 sit on 3 sit down บอก3 sit down อเล็ก
มันไอ้ขวัญมันนั่ง
ไข่หวานนั่งแล้วนะเห็นไหม
จูซิจูนั่ง
ไม่กัตซี่กัตซี่นั่ง sit down มีไข่หวานนะคะที่เรียบร้อยกว่าเพื่อนนะคะไข่หวาน ค่ะ
โช นั่งแล้ว
ไข่หวานก็เป็นเหมือนที่เขามาจากกรุงเทพจริงๆนะคะ เขาจะเรียบร้อย แต่ถ้าออกไปฟาร์มนะคะจะไม่เรียบร้อยค่ะ
เอ้ย มันจะกัดนิ้วผมเนี่ย
ไข่หวานนะคะไข่หวานค่ะ ไข่หวาน ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ มาเสนอแจ็ครัสเซลนะคะอายุ1 ปีเพิ่งมาอยู่กับเราค่ะแต่ แก๊งแมวไม่เห็นนะคะซีกับโบนไม่เห็นค่ะวันนี้ มีแต่ไก่ที่มาช่วยเข้ากล้องนะคะอเล็กขึ้นไปอาบน้ำแล้วค่ะ อากาศก็จะร้อนนะคะวันนี้ร้อนมาก แต่เขาก็เข้ากับแมวได้นะคะเข้ากับไก่ เขาก็เข้ากับแมวเข้ากับไก่ได้นะคะเพราะว่าเขารู้ว่าไก่เป็นของเราแมวเป็นของเราเขาก็จะไม่กัด แต่เขาขี้เล่นมากค่ะขี้เล่น No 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 กันสิ no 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 get away get away no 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 okay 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 โอเคจะห่วงนิดนึงค่ะห่วงนิดนึง Give me give me give for me no เอซี่ก็ขี้อ้อนนะคะ เอซี่ก็ขี้อ้อนค่ะ อ้อนอยากให้กอด ค่ะ จุจูอยู่ไหนลูกจุจู จุจูอยู่ไหน no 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 ไปก่อนไปก่อนออกไปก่อนออกไปไปไปน้องไปก่อนน้องไปก่อน น้องไปก่อน น้องไม่เอาน้องไปก่อน โอเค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  ไหนจุจูอยู่ไหนจุจูมาหาแม่ก่อนจุจูนี่ค่ะ แก๊งแมวหายนะคะวันนี้แก๊งแมวไม่มาร่วมแก๊งนะคะมีแก๊งไก่มานะคะแก๊งไก่ มาร่วมจอยวันนี้นะคะ แก๊งไก่ No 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 จูจู no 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 จูจู no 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 โอเคไปแก๊งไก่เข้าไปเลย แก๊งไก่ go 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 แก๊งไก่เข้าไป โอเค go โอเค จูจูโอเคโอเค go go แก๊งไก่ go ไปเข้าบ้านเลย โอเคโอเค go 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 ไป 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 แก๊งไก่ go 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 ไปไปเข้าบ้าน อากาศร้อนมากนะคะวันนี้ go go เข้าบ้านเข้าบ้าน no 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 go ไป go โอเค go go ไปแล้วนะคะ แก๊งไก่เดินเข้าบ้านไปแล้วค่ะเข้าบ้านของไก่นะคะ ไป โอเคนะแก๊งไก่ขอบคุณมากนะที่มาทำคลิป กับเรานะ ร้อนแล้วค่ะเดินตุ้ยๆไปนนละ เดี๋ยววันหลังจะจับแก๊งแมวนะคะมาให้ดูค่ะ แก๊งแมวนะคะ ได้กระดูกนะคะจู